สวัสดีจ้า มื้อนี้แดดอ่อนๆหน่อยๆพี่น้อง 10 องศา 12 องศา มื้อนี้ยายวีเลยสิพาไปเบิ่ง ป่าผักโขม ผักโขมทะเล ว่ามันจะยาวละไป เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้ออกจากบ้านเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ออกจักหน่อยเนาะ รับลมชมวิว พา FC ไปชมวิวพร้อมพี่น้อง กะไปเบิ่งผักโขมมาแกงใส่ไก่นำ ต้องใส่เสื้อกันหนาว อากาศบ่ทันได้นั่นปานใดนะพี่น้อง รอผู้สาว แว่นตามัวๆนะพี่น้อง ไปถืกรถเขาเจ้าเนาะ ขี่ไปนอกเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิฮอดป่าผักโขม เอารถผ่านยายวีมา เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นกินหญ้าตั๊ว พู้นย่างโซอยู่หนทางพู้นนะ สิงาม ไปเบิ่งวิว
น้ำก็มีจ้ะ
ยังบ่ทันฮอดป่าผักโขมพี่น้อง เห็นวิวงามๆเลยจอดถ่ายให้ FC เบิ่ง เรือน้อยเพิ่นใช้หาปลา อ่องลองอ่องลองอยู่พี่น้อง ให้เจ้าลอยอ่องลอง เฮียงกันลองส่อง <laughs> ถ่ายรูปตั้งอย่างตั้งอกตั้งใจ ยายวีว่าสิพาไปเบิ่งผักหอม นี่เนาะ ป่าผักหอมเขียวขจีเลยแม่นบ่ สวยงาม ป๊าด พี่น้องวิว ยายวีเอาวิวปันเบิ่ง แล้วก็มีสวนดอกไม้ ดอกหญ้า บ่แม่นดอกไม้พี่น้อง สุดหูสุดตาเด้อพี่น้อง ป๊าด FC เห็นบ่ หวัดดีจ้า งามบ่ นะ ผักติ้วฝรั่งพี่น้อง ผักติ้วส้มๆ เพิ่นเอิ้นว่าผักติ้วฝรั่ง งามบ่ สุดสายหูสายตาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามบ่ ยายวีพามาชมผักติ้ว เก็บผักติ้ว กินกับลาบปลาแซ่บแท้เด้นี่พี่น้อง อุ้ย งามหลาย จักยาวแล้ว สุดลูกหูลูกตาเลยแหละ ผู้ เหลืองเออเฮ้อพี่น้อง วิว งามหลายพี่น้องเอ้ย เก็บเมือกินกับป่นปลาก่อนนะ บ่ทันฮอดป่าผักขม เห็นวิวสวยๆ กะ นั่นเป็นคอกม้าคอกแกะเพิ่นพี่น้องเอ้ย แดงๆ วิถีคนชานเมืองเพิ่นก็เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะขายนมพี่น้อง งามบ่ สวยเด้ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะขายนมพี่น้องเอ้ย โอ้ ลงบ่ได้บัดนี้ยายวิ แถบชานเมืองประเทศนอร์เวย์ ขั้วโลกเหนือพี่น้อง